โอ้โหเพชรพวงทองจิ๋ว ไม้มงคลของน้าเล็กนะฮะ สวยงามมากๆเลยฮะใส่กระถางจิ๋วๆเนี่ยนะ จำได้กันไหมเอ่ย2 เดือนที่แล้วที่น้าเล็กเอา ตัดรากเข้ามาชำนะ รากอากาศที่มันแตกหน่อ เนี่ย เอามา ชำใส่กระถางโอ้โห แตกยอดแตกหน่อขึ้นมาสวยงามมากๆเลย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กก็พามาชม ไม้มงคลอีกหนึ่งชนิดของน้าเล็กฮะก็คือหมากผู้หมากเมียเพชรพวงทอง ที่เราให้ชมก็คือต้นใหญ่ที่เคยให้ชมกันนะ เดี๋ยวให้น้าเล็กให้ดูต้นใหญ่ว่ามันเป็นยังไงนะ แต่ตัวนี้มันเป็น เวลาเขา แตกราก อากาศนะรากอากาศที่มันแตกหน่อออกมายื่นมานะอยู่ในอากาศ แล้ววันหนึ่ง มันเกิดแตกหน่อขึ้นมาในรากของมันนะ น้าเล็กก็เลยไปตัดเอามา ชำนะ ลุ้นว่ามันจะเกิดสวยงามไหม นี่ฮะโอ้โหมัน เกิดมาสวยงามมากๆเลยนะก็ได้3กระถาง เนี่ย คือรากบางทีมันจะย้อนลง คือตอนแรกอะรากมันจะคว่ำลงใช่ไหมรากมันจะตัวนี้คือรากแล้วมันจะ กลับหัวเนี่ย เพราะฉะนั้นเวลามันแตกหน่อหน่อมันก็จะขึ้น ลงไปทางนั้น แต่เวลาเรามาชำไว้นะ มันก็จะย้อนกลับมาข้างบนเหมือนเดิมนะนี่ฮะ นี่เห็นไหมที่มันงอๆลงข้างล่างเนี่ยมันก็จะย้อนกลับ เนี่ย นี่ดูนี่ชัดเจนกว่าเนี่ยฮะ เนี่ย งอเป็นรูปตัวแซดเลยนะย้อนกลับคืน ก็น่ารักดีฮะน่ารักดี นะ นี่ฮะ เดี๋ยวพอเลี้ยงให้สวยๆก็สามารถที่เปลี่ยนกระถางแล้วก็เอาไป โชว์ได้นะ เนี่ยหน่อที่มี จำนวนหน่อเล็กๆเนี่ย น้อยเนี่ยเดี๋ยวมันก็เพิ่มขึ้นอีกฮะเนี่ย นี่กำลังแตกหน่อเพิ่มขึ้น เนี่ยก็สวยงามฮะสวยงามเนี่ยนี่ก็เหมือนกัน กำลังเริ่มแตกขึ้นแล้ว ก็มาอัปเดตกันให้ชมนะว่า รากอากาศที่เขาเริ่มแตกหน่อเราสามารถที่จะเอามาชำได้ ชำแล้วเกิดสวยงามด้วยนะ เป็น หมากผู้หมากเมียเพชรพวงทองจิ๋วนะ เอาไปใส่กระถางประดับสวยๆเลยนะเป็นช่อเป็นพุ่มเห็นไหม เนี่ยขึ้นเป็น เกือบ10ต้นเลย สวยมากๆเลย วันนี้ก็เอาไม้มงคลที่ชื่อว่าหมากผู้หมากเมียนะเป็นไม้เกี่ยวกับเรื่องของ การอยู่เย็นเป็นสุขอยู่เป็นครอบเป็นครัวนะ มีความสุขในครอบครัวนี่แหละหมากผู้หมากเมีย นะใครที่ขึ้นบ้านใหม่ก็เนี่ยของขวัญของที่ระลึกเนี่ย ดีมากๆเลย นะ ตระกูลหมากผู้หมากเมียเนี่ย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ